สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์หมวดอาชีพกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกค่ะ อิชะ อิชะ แพทย์ ไฮชะ ไฮชะ ทันตแพทย์ คากักคุชะ คากักคุชะ นักวิทยาศาสตร์ เค็งคิวชะ เค็งคิวชะ นักวิจัย กักขะ กักขะ จิตรกร โนกะ โนกะ เกษตรกร ซักขะ ซักขะ นักเขียน เซจิขะ เซจิขะ นักการเมือง องกักคุขะ องกักคุขะ นักดนตรี เค็งจิคุขะ เค็งจิคุขะ สถาปนิก โฮริสึขะ โฮริสึขะ นักกฎหมาย เทงอิง เทงอิง พนักงานร้านค้า โคมุอิง โคมุอิง ข้าราชการ ไคชะอิง ไคชะอิง พนักงานบริษัท กิงโคอิง กิงโคอิง พนักงานธนาคาร เคียวชิ เคียวชิ ครู อาจารย์ โจริชิ โจริชิ เชฟ บิโยชิ บิโยชิ ช่างเสริมสวย คังโกชิ คังโกชิ พยาบาล คะชุ คะชุ นักร้อง อุนเต็งฉุ อุนเต็งฉุ คนขับรถ เซนฉุ เซนฉุ นักกีฬา เคซัตสึคัง เคซัตสึคัง ตำรวจ ไกโคคัง ไกโคคัง นักการทูต ไฮยู ไฮยู นักแสดง เบงโกชิ เบงโกชิ ทนายความ คาเมระมัง คาเมระมัง ช่างภาพ บิจิเนสึมัง บิจิเนสึมัง นักธุรกิจ โมเดรุ โมเดรุ นายแบบ นางแบบ ไกโด ไกโด มัคคุเทศก์ เอนจิเนียร์ เอนจิเนียร์ วิศวกรรม ไพโลตโต ไพโลตโต นักบิน คำนี้ยาวหน่อยนะคะ เคียบินอาเทนดันโต แอร์โฮสเตส อานาอุงสา อานาอุงสา ผู้ประกาศ คำสุดท้ายค่ะ เดไซอีนา นักออกแบบ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองไปฝึกพูดฝึกใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ